สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกำครับ
สวัสดีครับพี่จา
ครับวันนี้คุณกำเดินทางมาเยี่ยม Rayong koi
ครับ
คุณกำเดินทางมาใช้เวลา
สองชั่วโมงพอดีเป๊ะ
สองชั่วโมง
จากกรุงเทพใช่
พอดีเป๊ะ ครับ แต่อาจจะมีสองชั่วโมงสองนาทีรอเปิดประตู
อ่าใช่เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ซีซัวเปิดให้ใครครับที่นี่เขาหวง
ครับ ครับอ่าห่วงพื้นที่นะฮะ
<laughs> ครับ
แต่ <laughs> แต่ไม่ได้ห่วงสายปลานะ
อ๋อครับ
โอเคครับคุณกำนะฮะเอ่อเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยู่ใน เอ่อวงการปลาคาร์ฟ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะงานประกวด
ประกวดปลา
นะฮะก็จะรู้จักกันดีนะฮะคุณกำทำอะไรบ้าง
ครับ อ่าหลัก
งานประกวด
งานประกวดโอ้ ก็จัดงานเลยครับ
ครับ
ดูแลตั้งแต่เรื่อง ลงทะเบียนการประกวดเดินตามกรรมการจดผล
ครับ
แล้วก็งานเวทีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
งานบ่อปลาว่าดูว่าวางผังยังไงอะไรประมาณนี้ครับประมาณนั้น
ครับ ครับ ก็คือดูแลแล้วก็ support ในเรื่องของเวทีประกวดงานจัดการประกวดด้วย
ใช่
แล้วก็ยังดูแลเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาคาร์ฟ
ใช่ครับ
ทั่วไปด้วย
ใช่ครับใช่
สร้างบ่อ
สร้างบ่อด้วยแล้วก็ service ต่างๆล้างบ่ออ่าดูแลปลาให้ลูกค้า
ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้ครับ
ล้างบ่อด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่ได้ล้างมาสองสัปดาห์แล้วล้างไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะฮะ
ได้ครับ
<laughs> คือเราอาจจะใช้เสียงประประมาณว่าตะเบงหน่อยเนาะพอดีไม่ไม่มีไมค์เสร็จแล้วก็เอ่อเสียงน้ำตก
<laughs> ใช่ ครับ นะฮะ
หน้าบ่อด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเสียงดังวันนี้หลักใหญ่ใจความในคุณกรรม
ครับ
ข้างหลังนี่คือขนกลับไปทั้งหมด
ถูกต้อง
มันมีอะไรบ้างข้างหลังเนี่ยวันนี้จะขนกลับปริมณฑลกรุงเทพนะฮะมีอะไรบ้าง
ครับ อ่ะขาดไม่ได้เลย ทั้งผมอันนี้ผม confirm ว่าผมใช้จริง
ครับ
และดีจริงแล้วก็ลูกค้าไปใช้ลูกค้าก็บอกว่าดีจริงก็คือนี่เลยครับข้าวปลา
ครับ ข้าวปลาอาร์
ครับ
วาย เค
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ไปติดให้บอกลูกค้าคือ
ครับ
นี่ครับตัวออกซิบาร์
อืม
เนี่ยครับ
ออกซิบา
ครับแล้วก็ตัวยีโน่
อ่าครับยูโน่นะฮะ
ครับ ครับเอาไปให้ลูกค้าครับลูกค้า renovate บ่อ
ดู
ครับ นี่แพ็คมาอย่างดี
แพ็คแพ็คแพ็คหีบห่อนะฮะคือการ อ่าสินค้าเสียหายนะฮะ
ใช่ครับใช่
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะขนขึ้นรถคุณจำเข้าสู่ปริมณฑลกทม
ครับ ใช่
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คือปกติแล้วแกจะสั่ง ผมทางไลน์เนาะ
ใช่
แล้วเราทำการจัดส่งให้นะฮะคือเดือนหนึ่งลังหนึ่งเดือนหนึ่งลังหนึ่งก็แล้วแต่จังหวะที่
ใช่
ใช้แล้วหมดเร็วหมดช้าจังหวะที่แกเติมปลาถ้าปลาเยอะ
ฮะ เยอะมาเยอะก็ใช้เยอะ
ก็จะหมดเร็วหน่อย
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่ครับใช่
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นการ ซื้อแหละเนาะเอาพูดตรงๆก็คือซื้อขายกันนั่นแหละ
ครับ อือฮึ
ซื้อขายกันแล้วก็เมื่อใช้แล้วก็ตัวไหนที่ใช้แล้วมันประทับใจนะมีมีโอกาสแนะนำเพื่อนๆบ้างไหมครับ
อ๋อแนะนำครับ
ครับ
ก็เวลาไปเจอตามงานต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยอาหารอันนี้เป็นไงอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
อย่างชาติชัดเจนเลยคือคนที่เลี้ยงชิโร่อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะแบบเอ้ยอยากได้ผิวขาวอย่างนี้ทำไงอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำว่าเอ้ยอันเนี้ยช่วยได้นะ
อืม ครับ ครับ ครับ
คือ อาหารมันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดแต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่สำคัญ
ครับ ครับ
ครับผมก็จะแนะนำตัวนี้ไป
ปัจจัยแวดล้อมรวมทั้งหมดเกี่ยวข้องหมด
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายเลือดปลาก็ดี
สายเลือดปลาอุณหภูมิน้ำแดดที่อยู่อาศัยระบบกรอง
อ่าที่อยู่อาศัย อ่า ครับครับ
แร่ธาตุแล้วก็อาหารปลา
ครับ นั่นคือ เจ้าของบ่อหรือผู้เลี้ยงปลาเนี่ย จะต้องเข้าใจพอสมควรว่าปลาแต่ละสายพันธุ์แต่ละช่วงวัยแต่ละขณะเวลานั้นเขาต้องการอะไร
อ่าฮะ ใช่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 
เออต้องดูเขาด้วยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็พูดตรงๆว่าผมไม่มีทางใช้อันนี้ได้อย่างเดียวตลอดถ้าเกิดผมจะเร่งสีผมก็ต้อง
อืม ครับ อืมครับ ถูกครับ
ใช้ตัวเร่งสีนะครับก็ก็มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าพอสีมันได้เสร็จปุ๊บเราต้องการผิวดีเราก็เอาตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเอง
ครับ ครับ มันก็เหมือนเรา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 ปรุงอาหารเนาะเหมือนเหมือนที่เรารังสรรค์
เออ
อ่าอาหารสักจานที่เป็นจานโปรดเนี่ยเราจะเติมอะไรลงไปบ้าง
ใช่
ให้มันออกมาแล้วกลมกล่อม
ใช่ใช่ใช่
ให้มันอร่อย
ใช่ครับ
ให้มันออกมาแล้วเป็นปลาที่อัตลักษณ์ของสายพันธุ์นั้นๆเขามีความโดดเด่นอะไรถ้าอย่างปลาขาวดำควรจะดูแลยังไง
นะฮะ
ปลาขาวแดงควรจะดูแลยังไงถูกไหมก็ต้องมีอะไรที่เสริมเข้าไปนะฮะ
ใช่ ใช่
ก็ต้องบอกว่าข้าวปลา อาร์ วาย เค เป็นหนึ่งทางเลือกนะฮะที่เพื่อนๆเคยใช้
ครับ
และนำไปมิก และนำไปใช้ในช่วงเวลาในช่วง
ที่เขาต้องการพอดี
ที่ปลาเขาต้องการ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วผู้เลี้ยงเป็นผู้ตอบโจทย์แทนแทนปลาก่อนนะ
อ่า
ตอบโจทย์เขาไปตามสายพันธุ์ตามอัตลักษณ์ตามสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณเวลานี้แล้วปลาเขาจะตอบโจทย์เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่เพราะว่าเพราะว่า
เออก็ประมาณนี้นะ
อ่ะผมบอกตรงๆว่าผมก็ทดลองมาหลายอย่าง
ครับครับ
บางอันดี
ครับ
บางอันไม่ดีเราก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ อืม
อืมคือจริงๆความสนุกของการเลี้ยงปลามันคือตรงนี้แหละ
ครับครับ
ว่าเราได้ทดลองได้อะไรไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ศึกษา
ใช่ใช่
นะฮะมันก็จะเพิ่มพูนทักษะต่างๆนะฮะ
ครับ
ทีนี้คุณกำงานประกวดปลาคาร์ฟเร็วๆนี้ของ ที เอ็น พี เอของเราเนี่ย
ครับ ครับ
มีเมื่อไหร่โปรโมทหน่อย
อ่าสามถึงสี่มิถุนายนครับเป็นวันเสาร์และอาทิตย์ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ เอ็ม ซี ซี Hall
อืม
อ่าเขาจะใช้ชื่อว่า The Mall Life Store
ครับ
ครับ
เร็วๆนี้เลยนะวันนี้วันที่สิบ
วันนี้วันที่สิบ
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบเจ็ดแล้วนะฮะ
สิบเจ็ดพฤษภาแล้ว
เพื่อนๆมีเวลาเตรียมปลากัน
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนอ้อก็ก็ยังโอเคนะ
โอเค
มีเวลาครึ่งเดือนในการไม่ว่าจะเป็นการ
ต้อง
แยกปลาออกมาคอนเป็นคนละสายพันธุ์นู่นนี่นั่น
มา คัดเลือกปลาใช่ใช่
ซึ่งสายประกวดก็ก็มืออาชีพกันอยู่แล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะก็คือ
อ่าครับ ใช่ครับ
วันที่สามถึงวันที่สี่
ครับ
มิถุนายนเดือนหน้าต้นเดือนหน้านี้เองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะไปโปรโมทสินค้ามีออกบูธด้วย
มีครับก็ติดต่อเข้าไปที่เพจของสมาคม ที เอ็น พี เอ ได้เลยครับผม
ครับ ครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะคนรักปลาคาร์ฟเนี่ยนะฮะก็คือเราเราคือเวทีประกวดงานประกวดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการไม่ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรา
อือฮึ
นะรวมถึงผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารปลาทุกยี่ห้อนะทุกยี่ห้อ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ผู้ที่ประกอบอาชีพงานสร้างบ่อปลารวมถึงผู้ที่ขาย
อุปกรณ์ทั้งหลาย
อุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกว่ามันเป็น
ใช่
การขายเป็นการเสิร์ฟความบันเทิงความสุขให้กับผู้เลี้ยง
อ่า
ผู้เลี้ยงก็ได้ผ่อนคลาย
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วก็พยายามร่วมสนับสนุนกิจกรรม
ครับ
และเพื่อนๆก็ สามารถไปเจอกันได้ที่บูธ ระยองโค่ยนะฮะที่งาน
ระยองโค่ยฮะ
พี เอ็น พี เอ คือทุกงานที่จัดนะสำหรับ
ครับ
พี เอ็น พี เอ เนี่ยเราจะมีการไปตั้งบูธนะฮะมีการไป support ช่วยเหลือซึ่งซึ่งกันและกัน
ครับ
รวมถึงส่งปลาประกวดด้วยนะฮะ
อ่าฮะครับ
ครับทีนี้ว่า เรามาคุณกำเนี่ยมาที่ระยองโค่ยแล้วก็อยากจะขอดูปลาหน่อยนะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กันเนี่ยเดี๋ยวขนของขึ้นรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูปลากัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันครับ
อ่า ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาช้อน ปลาที่อยู่ในบ่อ ที่มีระดับความลึกของน้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนนะฮะบ่อนี้ขึ้นมา ดูกันนะฮะวันนี้คุณกำเข้ามา เยี่ยมกันนะฮะลองช้อนขึ้นมาดูกันหน่อย เผื่อคุณกำจะนอกจากดูแล้วเนี่ยจะรับปลากลับไปเลี้ยงเพิ่มที่บ้านด้วยนะฮะ ปลาบ่อนี้ต้องบอกว่า top class นะฮะมีแชมเปี้ยนหลายตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็น Young Champion นะฮะ Superior Champion โคคุเคียวนะฮะ แล้วก็ baby แล้วก็มินิอยู่อีกบ่อหนึ่งนะฮะ แต่นี่ก็แชมป์เยอะแล้วนะฮะ แล้วก็มี จี ซี ด้วยฮะโชวะตัวนั้น จี ซี โชวะตัวห้าสิบกว่านะได้ จี ซี ตอนสี่สิบห้า แล้วก็อาสกิเนี่ยได้โบตันไพรซ์ได้ Superior Champion นะฮะหลายรางวัลมากฮะตันโจโกชิกินะฮะสึบกิไพรซ์ โคฮากุฮะตัวใหญ่ตัวนู้นนะฮะ โคฮากุตัวนี้ได้ Young Champion มาแล้วแล้วก็โคคุเคียวนะฮะคือในนี้เป็นปลาประกวดแทบทุกตัวนะฮะ มีที่ไม่ได้ส่งประกวดไม่กี่ตัวนะฮะ ต้องบอกว่าปลาคุณภาพสูงมากฮะบ่อนี้ฮะ มีทั้งปลาที่ได้รางวัลจากญี่ปุ่นมาหลายตัวนะฮะ รวมถึงซันเก้ตัวนู้นนะฮะซันเก้ตัวนู้นมารุจูเนี่ยได้รางวัลงานประกวด breeder มาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นรายตัวกันนะ เดี๋ยวช้อนให้ดูสักสี่ห้าตัวครับ ระยองโค่ยขอบคุณครับ อ่าโอเคครับเมื่อสักครู่เรานั่งคุยกันนะฮะ ตอนนี้เรามาดูปลาในบ่อกันนะว่าเราจะตักปลาตัวไหนขึ้นมาให้ดูบ้างนะปลาที่นี่กินข้าว อาร์ วาย เค นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ หลายคนน่าจะจำกันได้ ตัวนี้เราได้ รางวัลในงานประกวดนะเป็นรางวัลใหญ่มาอย่างน้อยสองรางวัลนะ อย่างน้อยสองรางวัลนะฮะ ได้ยังแชมป์ ยังแชมป์นี่ได้มาแล้วแล้วก็โคคุเพียวนะฮะ โคกุตัวนี้จากโมโมทาโร่นะครับ ขนาดปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หกสิบเซน นิดๆนะประมาณหกสิบถึงหกสิบหนึ่งเซน เดี๋ยวเราจะทำไซส์ขึ้นให้ไปแตะหกสิบสี่นะฮะ ในงานต่อไปที่จะทำการส่งลง งานประกวดครับ ในส่วนของงาน พี เอ็น พี เอ ที่จะมาถึงเนี่ยน่าจะขึ้นทำไต่ระดับไปที่หกสิบสามได้นะครับ งาน พี เอ็น พี เอ เราจะมีจัดกันวันที่สามวันที่สี่มิถุนายนที่จะถึงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไซส์จะขยับขึ้นไปแค่ไหนนะตัวนี้ตัวนี้เป็นโมโมทาโร่นะฮะ ลองมาดูกันอีกสัก ตัวสองตัวนะ อ่าดูโซว่าตัวนี้นะ โซว่าตัวนี้เป็นปลาจากเซกิบูชินะครับ เซกิบูชิ ไซส์ปัจจุบันเนี่ยน่าจะประมาณห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดได้นะ ดูนะ ดุดันมากครับปลาตัวนี้ โครงสร้างสตรองสุดๆเลย ที่ว่าในคมเกล็ดนะทุกเกล็ดนะต้องบอกว่าคมทุกเกล็ด แล้ว pattern ในการวางตำแหน่งของ แดงของดำตำแหน่งของแดงจะวางอยู่บนพื้นที่ว่างโปร่งของตำแหน่งขาวเลยนะ ทับดำเนี่ยน้อยมากๆนะ ปลาจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะ นี่เราตักกันแบบสดๆ real time นะฮะขึ้นจากบ่อให้ชมเอาอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ อีกสักตัวนึง เอาตัวไหนดี เอาตัว เอามารูจูสักตัวไหมเอาตันโจ ตันโจสักตัว อ่ะ ลองดูตันโจ ตันโจตัวนี้จากโมรูจูนะฮะ โมรูจู แดงต้องบอกว่าภาษาชาวบ้านก็แดงเต็มกระบาลนะฮะ แดงเต็มกระบาล ตำแหน่งแดงใหญ่มากสะใจมากนะ แล้วดูช่วงช่วงไหล่นะฮะไหล่กว้างมาก ล่ำนะปลาตัวนี้ฮะ ชิเกะนะฮะคุณชิเกะเจ้าของฟาร์มนะฮะมารูตีค่อยฟาร์ม ตันโจคอกูฮะ อ่าไปดูซาไกกันหน่อยขอดูซาไกตัวหนึ่งนะ ขอดูซาไกตัวหนึ่ง มาดูซาไกกันฮะ เรามาดูซาไกกัน คือโครงสร้างเนี่ยต้องบอกว่าซาไกเนี่ย หลายท่านโปรดปรานและชื่นชอบกันมากๆนะฮะ นี่ซาไกครับดู body นะทรงพลังมากๆตัวนี้ก็เคยคว้ารางวัลเอ่อ รางวัลใหญ่ของเขาเนี่ยมิยาบิแชมเปี้ยนนะฮะ ได้ตำแหน่งมิยาบิแชมเปี้ยนมาแล้วนะ ขนาดปัจจุบันเนี่ยประมาณห้าสิบ ห้าบวกนะเกินห้าสิบห้า ตัวนี้ทรงพลังมากปลาอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะไม่ทราบว่าเห็นชัดกันหรือเปล่านะ ดูนะฮะโหนกหลังนะ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่มี โครงสร้างใหญ่มาก ตามรูปแบบของซาไกเลยนะฮะซาไกฟิชฟาร์ม โคฮากุ ขอโออิชิอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะเพื่อนๆมาดูโออิชิอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตอนที่ผมช็อปเข้ามาเนี่ย ต้องบอกว่าช็อปผ่านเพื่อนในเมืองไทยเนี่ยแหละตัวนี้นะฮะ โออิชิ อันนี้ผมไปแย่งมาจากมือคุณต้น ไหนวะ อ๋อ อ่าเรามาดูโออิชิกันนะครับ ตัวนี้เราจะทำ body ขึ้นมาอีกสักให้หนาขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมาแบบ ชัดเจนมาก อ่ะ โคกุฮะจากโออิชิครับตัวนี้ครับ ลวดลายต้องบอกว่า perfect มากนะฮะเดี๋ยวสูบลมกันอีกหน่อย ตัวนี้ คือมีการโยกย้าย สองถึงสาม รอบนะฮะรอบนี้ย้ายลงมาบ่อน้ำลึกอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยจะได้ทำเรื่องของโครงสร้างนะฮะให้หนาขึ้นมานะ คือปลา บ่อนี้ต้องบอกว่าเป็นปลาที่มีคุณภาพสูงทุกตัวนะครับเป็นปลาที่มีคุณภาพสูงทุกตัว โออิชิครับ อ่าโอเคครับ ชัดไหม ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบ่อนี้เป็นบ่อชิโร่ล้วนๆนะฮะคือทุกบ่อแหละที่ Rayong koi เนี่ยเราใช้ข้าวปลา อาร์ วาย เค นะฮะเป็นข้าวปลาให้กับน้องนะฮะ คือคือปลาเขากิน ดีมากๆแล้วก็เขาจะมีความ alert ในตัวตลอดนะซึ่งซึ่งปลาที่มีความ alert ที่มีการว่าย นะฮะใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย คือมันจะทำให้เขามีสุขภาพที่ดีนะแล้วก็เขาจะห่างไกลเรื่องของโรคซิงค์ที่นักเลี้ยงปลากลัวกันมากเลยนะ คือปลาเนี่ยมันจะมีความ alert ตลอดเวลา แล้วในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยมันส่งผลมาถึงในเรื่องของผิวพรรณของปลาด้วยนะเดี๋ยวผมจะช้อน ขึ้นมาให้ดูสักตัวสองตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสวิงกันนะ